สวัสดีครับ พี่น้องที่อยู่ที่นี่ และที่อยู่ทางบ้านที่เคารพทุกท่าน เดี๋ยวทัก เป็นแบบอินเตอร์หน่อยนะครับ สวัสดี uncle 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 มึงอะไปตายกับ uncle ไป พี่น้องที่เคารพ ครั้งที่แล้ว ฝนตกพี่น้องไม่หนีครั้งนี้แดดร้อนก็ยังไม่ถอย ร้อนแต่เพียงกายใจเรายังสบายไม่เป็นไร แต่ไอ้คนขายชาติที่อยู่ในห้องแอร์วันนี้มันร้อนใจยิ่งกว่าเราที่ตากแดด ดังนั้นไม่ต้องเกรงใจใคร รักชาติ รักประเทศ เราต้องมารวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยส่งกำลังใจไปให้ทหารไทย ส่วนรัฐบาลไทยช่วยกันเอาเตียบเหยียบเหยียบเหยียบย่ำย่ำแล้วขยี้ พี่น้องที่เคารพ ครั้งที่แล้วเรามาชุมนุมที่นี่ 28 มิถุนาหลังจากคลิปไอ้มุงมิ่งมันหลุด พอคลิปหลุดปั๊บ เราก็รู้แล้วว่าไอ้คนขายชาติมันอยู่ในทำเนียบ ครั้งนี้ เราก็มาอีก28เรามาบอกให้มันลาออกมันก็ไม่ออก บอกให้พรรคร่วมถอนตัวมันก็ไม่ถอนไอ้ชิบหาย สุดท้ายกลายเป็นสงครามระหว่างกัมพูชากับประเทศไทยพี่น้องครับ ทหารไทยออกไปพลีชีพเพื่อชาติแต่ไอ้คนขายชาติมันกอดอำนาจเพื่อจะขายแผ่นดิน แล้วคนไทยจะอยู่ตรงไหนอะ สงครามครั้งนี้ทุกคนรู้หมด ว่าไอ้นาเหลี่ยมทักษิณชินวัตรร่วมมือกับฮุนเซนประเทศกัมพูชา พี่น้องครับ ทักษิณชินวัตรมีผลประโยชน์ในกัมพูชาอย่างมหาศาล และพี่น้องคิดเถอะว่าสองคนนี้มันจะทะเลาะเบาะแวงกัน เป็นแสนแสนล้านของทักษิณชินวัตรที่ไปทำอยู่ในกัมพูชา พี่น้องเชื่อเหรอครับว่าเขาจะขัดแย้งแตกแยกกันจริงส่วนผมไม่เชื่อครับ จากรบหรือไม่รบทักษิณรู้หมด ก่อนคลิปหลุดพี่น้องเห็นไหมครับ ฝ่ายกัมพูชาขุดคูเลนเข้ามา มีปัญหายิงกันแต่วันนั้นเรายังไม่ตายส่วนมันตายช่างมันไม่เป็นไรเราถูกต้องมึงผิดให้มันตายไปเลย ทักษิณมาบอกว่า ไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวเอาฝั่งไทยทหารไทยกับเขมรมาเตะกะคล้อกันดูมันพ่อมึงที่เตะตะคร้อ นี่มันในดินแดนไทย เขาขุดคูเลตมาก็ในประเทศไทยแต่รัฐมนตรีกลาโหมไอ้ตาภูมิธรรมที่เป็นของเขมรนะครับ เขาบอกว่าเฮ้ย no man's land no man's land พ่อเมืองที่บ้านกูประเทศไทยแผ่นดินไทย ผมจึงบอกว่าทักษิณพูดคำนี้มันคงรู้แล้วแหละครับว่า ไทยกับกัมพูชาไม่มีปัญหาเคลียร์กันได้ แต่ที่ไหนได้ครับหลังจากนั้นไม่นานมึงยิงมาก่อนพี่น้องครับ ยิงมาก่อนแล้วไอ้ตาภูมิธรรมที่เป็นหัวใจเขมรมันบอกให้ทหารหยุดยิงหยุดยิงพ่อมึงเหรอ เขายิงเรามาเราก็ต้องยิงตอบสิครับ ดังนั้นพี่น้องครับ ที่ผมบอกว่าวันนี้ทหารหาญไปพลีชีพเพื่อชาติส่วนไอ้คนขายชาติมันยังอยู่ในทำเนียบดูครับ ไปกันเลยไหมทำเนียบรัฐบาลไปกันเลยไหม ใจเย็นๆยังไม่ถึงเวลา ร้อยแกนนำเข้ามานัดกันก่อนไอ้ผมนี่แค่หางแถวครับพี่น้องครับ แต่ไม่เป็นไรครับเราอยู่ในหางแถวแบบไหนไม่เป็นไร จะหางแถวหรือหัวแถวเราก็คือคนไทยที่รักชาติรวมพลังกูก็ยืนอยู่ตรงนี้เหมือนกันว่าเป็นหนึ่งคนเหมือนกันละเว้ย ดังนั้นพี่น้องที่เคารพ เรามาวันนี้ ก็ต้องการมาให้กำลังใจทหารหาญที่อยู่แนวหน้า เรียกร้องให้พี่น้องเอาของมาให้ แล้วก็มาบอกกับสิ่งที่เราถามไปตั้งแต่ 28 มิถุนาครั้งที่แล้ว บอกว่าเฮ้ยองค์อิง มึงเป็นคนขายชาติทำไมไม่ยอมลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ หยุดปฏิบัติหน้าที่มึงก็ลาจากนายกได้นะครับพี่น้อง ผมบอกคราวที่แล้วบอกกับพี่น้องตรงนี้แหละว่า เสียดาย ประเทศนี้มันมีตั้งปัญหาตั้งแต่พ่อมันหน้าเหลี่ยม หลังจากนั้นคุณอา หลังจากนั้นก็อาเขย หลังจากวันนี้ก็มีอีนี่แหละครับอีหน้าด้าน องค์อิงแพทองธารชินวัตรผมจึงบอกว่าปัญหาประเทศไทยมันเกิดแล้ววันนี้เพราะไอ้หน้าเหลี่ยมตั้งเด็กหน้าด้านเป็นนายก แล้วด้านที่มันไม่ได้รู้นะครับ ด้านที่มันไม่ได้เก่งถ้าด้านเก่งไม่เป็นไรช่วยประเทศชาติแต่นี่มันอยู่ด้านโง่ครับพี่น้อง อยู่ด้านโง่และชั่วด้วยถ้าโง่และฉลาดและดีไม่ค่อยเป็นไรครับมันไม่เป็นอันตรายกับประเทศไทยแต่ไอ้อุ้งอิงมันอยู่ด้านโง่แล้วโง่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  ดังนั้นวันนี้เราจึงมีการชุมนุมครับ ให้กำลังใจทหารที่อยู่แนวหน้าส่วนข้อเรียกร้องก็ยังเหมือนเดิมครับ ยังเหมือนเดิมยังไงก็อุ๊งอิ๊งมึงต้องลาออกคนขายชาติต้องลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เอาคนดีๆเข้ามาใครก็ได้ที่ไม่ใช่ไอ้พวกทักษิณชินวัตรนะครับ เอาไม่เอาพี่น้อง ดังนั้นสิ่งต่างๆที่เราพูดมาทั้งหมด มันเกี่ยวพันกับเรื่องในทะเล ในทะเลอ่าวไทยมีแก๊สธรรมชาติก๊าซธรรมชาติมีน้ำมันเป็นร้อยล้านล้านครับ ไอ้ร้อยล้านล้านอย่าไปนึกครับเดี๋ยวผิดเป็นล้านแล้วมันจะเสียคนเรา บางทีร้อยล้านล้านปูตรงนี้ก็ไม่หมดแล้ว ทักษิณ ฮุนเซน เขาอาจจะคุยกันแล้วก็ได้เรื่องผลประโยชน์ตรงนี้ พี่น้องต้องนึกนะครับดังนั้น กัมพูชา กับไทยที่มีปัญหาอยู่ก็มาจากการตลบตะแลงของสองคนนี้ก็ได้ เพื่อที่จะเอามือที่สามเข้ามา เช่นไทยกัมพูชามีเรื่องกันเดี๋ยวนี้ สหรัฐอเมริกามาแล้ว เดี๋ยวนี้ประธานอาเซียนมาแล้ว จีนก็มาช่วยแล้ว เราไม่ใช่คุยกันสองประเทศครับ ขณะนี้มีผู้ร่วมที่จะมาคุยกันแล้วเช่นสหรัฐอเมริกาและจีนและประธานอาเซียน และมันจะเป็น เราคุยกับกัมพูชาได้ยังไง ดังนั้น มหาอำนาจทั้งจีนและสหรัฐอเมริกาเขาก็เล็งเห็นแล้วว่าในอ่าวไทยมันมีทรัพย์สมบัติมหาศาล ดินแดนเราก็คือดินแดนเราครับสมบัติเราประเทศไทยก็สมบัติประเทศไทย ถ้าสมบัติประเทศไทยไปแบ่งให้กัมพูชาเราก็ต้องไปบ้านจันทร์ส่องหล้าแล้วครับพี่น้อง ของไทยมันก็คือของไทยครับ ของไทยมันเป็นของคนอื่นไม่ได้ ดังนั้นการที่กัมพูชาทำสงครามหรือปะทะกับไทย มันเล็งไปที่ผลประโยชน์ในอ่าวไทยเป็นสำคัญ ดังนั้นพี่น้องที่เคารพครับวันนี้ใครยังมาไม่ถึงก็ไม่เป็นไร รีบมานะครับเดี๋ยวจะไม่มีที่ยืน นะครับขอให้พี่น้องทุกท่านจงมีความสุขและเราเป็นร่วมประวัติศาสตร์ด้วยกันหนึ่งวันนี้เพื่อรักษาอธิปไตยและรักษาประเทศไทยรักษาแผ่นดินสวัสดีครับ